สวัสดีค่ะ มีรถกระบะขนของได้เยอะผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ Mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ธรรมดาเบนซินติดแก๊ส CNG จากโรงงานคันนี้ปี 2011 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 169,000 บาทเท่านั้นค่ะ ประวัติดีจะได้เต็มนะคะส่งแค่ 4,000 บาท ขอคนซื้อเงินเดือน 13,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ แถมตู้สูงนะคะ2เมตร10มูลค่า 20,000 บาทให้ฟรีๆเลยนะคะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้และก็ขับดีมากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ รถสวยสภาพดีน่าใช้มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งแค่เดือนละ 4,000 บาทเองนะ Mitsubishi triton ตอนเดียวเครื่องยนต์ 2.4 ค่ะคันนี้เกียร์ธรรมดานะคะเบนซิน ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะคะ ภายในค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังผสมกับผ้านะคะพวงมาลัย power ค่ะ เกียร์ธรรมดาเครื่องเสียงนะคะ AM FM AUX แล้วก็ CD นะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ ติดแก๊สพร้อมเลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ จัดไฟแนนซ์ไม่ยุ่งยากนะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ แถมตู้สูง 2 เมตร10ใหม่เอี่ยมมูลค่า 20,000 บาทให้ฟรี ๆ เลยนะคะ ด้านหลังขนของได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ ติดแก๊ส CNG จากโรงงานนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะคะ รถขับดีเครื่องเงียบสุด ๆ เลยนะคะ ใครกำลังมองหารถกระบะไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะ ผ่อนสบายๆแค่เดือนละ 4,000 บาทนะ แอมเชียร์คันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ จัดไฟแนนซ์ก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะ โทรปรึกษาแอมได้เลยนะ ยินดีข้อมูลนะคะ หน้าเครื่องค่ะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ 2.4 ค่ะ สภาพดีมาก ๆ เลยค่ะ สนใจยังไง โทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ID นะคะ มีแอดนำหน้านะ @amp10 ค่ะ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ จัดไฟแนนซ์2วันทำการทราบผลนะคะ ประวัติดี 1 วันทำการก็รับรถไปใช้งานได้แล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ